ซัน นี่มันอะไรอ่ะทำไมในกระเป๋าเสื้อคุณถึงมีสลิปโรงแรม
เออคือ ผมไม่รู้เรื่องนะเฟิร์น
อ๋อแม่ แล้วนี่แม่มากับเลขาแอนได้ยังไงคะ
ใครเลขา นับแต่นี้ไปอ่ะแอนก็คือเมียลูกชายฉันแล้วเด็กในท้องของแอนอ่ะก็คือหลานของฉัน
หมายความว่าไงอ่ะ หลานแม่ คือลูกซันงั้นเหรอ
คือ ฉันเอาผล ดี เอ็น เอ ให้แม่คุณดูแล้วค่ะ วันนั้นที่ เรามีอะไรกัน แล้วฉันก็ท้องกับคุณ
เมื่อสองเดือนที่แล้วอ่ะที่บริษัทเราอ่ะจัดงานเลี้ยงฉลองครบรอบสิบปี ซันอ่ะดื่มเมามาก แม่ก็มัวแต่ยุ่งกับแขกในงาน ก็เลยวานให้แอนอ่ะไปส่งซันที่บ้าน แต่วันนั้นน่ะ ซันก็ไม่ได้กลับบ้านนะลูก
ไหนคุณบอกฉันว่าวันนั้นคุณนอนที่บริษัทไม่ใช่เหรอซัน
คือว่า จริงๆฉันก็จะพาคุณกลับบ้านค่ะคุณซันแต่ว่าคุณเป็นคนบอกกับฉันเองว่าคุณไม่อยากกลับบ้านไปเจอเมียโทรมๆแล้วคุณก็ชวนฉันเข้าโรงแรมอะค่ะ
เฟิร์น
ไอ้คนทรยศฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณเด็ดขาด
เฟิร์นเฟิร์นเดี๋ยวก่อนสิเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
เออ ซันคะ คือ แล้ว
นี่ แม่ อย่าบอกว่า ทั้งหมดเนี่ย มันคือแผนการของแม่ใช่ไหม ผมรู้แล้วว่าแม่ไม่ชอบเฟิร์นนะ ที่เฟิร์นเนี่ย ไม่สามารถมีหลานให้แม่ได้ แต่ทำไมต้องใช้วิธีแบบนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ มันเป็นแผนการของแม่เองล่ะ แม่ทำได้มากกว่านี้อีกนะเพื่อที่แม่จะได้หลาน แล้วแม่ก็จะไล่เฟิร์นออกไปจากบ้าน
นี่มันสกปรกมากเลย แม่รู้ไหม
ซันซันคะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะลูกแอนนั่งนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนนะ ช่างเขาเถอะลูก
เดี๋ยวสิเฟิร์น เธอรู้อะไรไหมแค่หน้าตาสวยอย่างเดียวอ่ะมันคงเทียบอะไรกันไม่ได้กับ การที่สามารถมีลูกให้เขาได้หรอกนะ สุดท้าย บ้านหลังนี้ก็เป็นของฉัน เป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นเธอคงโกรธมากสิเนาะ
หุบปากของเธอไปเถอะนางผู้หญิงสกปรก
นี่แกด่าฉันเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
โอ๊ยโอ๊
ฮะ
ย
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เออแม่คะคือเมื่อกี้หนูแค่จะทักทายเฟิร์นเขาเฉยๆอะค่ะแต่ว่าเขาก็ผลักหนูแล้วเขาก็ตบหน้าหนูด้วยอะค่ะ
จริงเหรอเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรนะลูกแอนไม่เป็นไรนะลูกแอน นี่แน่ นี่เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันได้หรือไงฮะ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของเธอของปลอมเด็กในท้องของเธอ ก็ไม่ใช่หลานของฉัน
เออ นี่ฉันแค่ให้คุณปลอมผลตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็รีบส่งมาให้ฉันทำไมมันถึงได้ช้านักหนาฮะ เงินฉันก็ให้ไปแล้วนี่จะมาขออะไรเพิ่มอีก ไม่รู้ล่ะรีบส่งมาเลย แล้วถ้างานนี้สำเร็จเมื่อไหร่ฉันถึงจะโอนเงินให้เพิ่มแค่นี้นะ
เฟิร์น เฟิร์น โชคดีที่คุณยังไม่ไปอ่ะเฟิร์น ผมไปที่โรงแรมมาแล้วนะแล้วผมได้ภาพในกล้องวงจรปิดมาแล้ว วันนั้นเนี่ย แอนเขาไม่ได้นอนกับผม พนักงานเขาบอกว่าแอนเนี่ยกลับไปแล้วถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยคุณลองดูสิ เห็นไหม ผมนอนคนเดียวจริงๆอ่ะ
โอ๊ย เดินดีๆสิคะคุณซันโอ๊ย ไหวไหมคะเนี่ย โอ๊ยนี่ น้องพนักงานคะ อยู่ไหน น้องคะเดี๋ยวช่วยพาผู้ชายคนนี้เข้าไปในห้องแล้วก็เช็ดตัวให้หน่อยนะคะ
ได้ครับคุณผู้หญิง
เอออย่าล็อกห้องนะ ห้ามล็อกห้องเดี๋ยวพี่กลับมา
อืม
ฝากด้วย
อ่ะได้ครับ ค่อยๆเดินนะครับคุณผู้ชาย
เฮ้ยสกปรกชะมัดเลยชายอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ค่อยๆเดินนะครับ
เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่เมียฉันนี่หว่าเอ๊ะแกออกไปเลยนะออกไป แล้วฟังให้ดีนะ ฉันรักเมียฉันคนเดียวชื่อเฟิร์น นี่ล็อกประตูให้ด้วยนะอย่าให้ใครเข้ามา
ครับครับครับเดี๋ยวผมล็อกให้ครับ
เลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ย เอ้า ล็อกทำไมวะเนี่ย คุณสันนะคุณสันเออเอ้ย นอนที่อื่นก็ได้วะ
ฉันจ้างนักสืบมาสืบเรื่องนี้แล้วนะ ฉันถึงได้รู้ว่า ไม่นานมาเนี้ยเธอแอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายของเธอ เพราะฉะนั้น เด็กในท้องของเธอไม่ใช่หลานของฉัน
แอน ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะใช้วิธีแบบนี้ ผมว่าคุณเนี่ยเก็บข้าวของแล้วออกไปซะ อย่ามาเถียงเลย แล้วคุณเนี่ยหาเวลาไปตามหาพ่อเด็กจริงๆด้วยเถอะ
ไป ไป
ค่ะ เฮ้ย
เฟิร์น ยกโทษให้แม่ด้วยนะ แม่โง่เองอะ แม่มัวอยากจะได้หลานจนแม่ลืมหูลืมตา จนแม่เกือบทำลายความสัมพันธ์ของลูกทั้งสองคนแล้วอะ แล้วแม่ก็ยังเอาผู้หญิงเข้ามาในบ้านอีก จนเกือบจะทำให้ครอบครัวของลูกมีปัญหา แม่ขอโทษนะ เฟิร์นยกโทษให้แม่นะ
ค่ะแม่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูไม่โกรธแม่
ขอบใจนะลูก ซัน แม่ก็ขอโทษลูกด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ แต่ ผมหวังว่าแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ
แม่เข้าใจแล้วล่ะ รีบมีลูกให้แม่เร็วๆแล้วกัน
เออ เออพี่ยามมีอะไรอ่ะพี่
อ๋อพอดีเกือบถอยชนมอเตอร์ไซค์อะครับผมเลยรีบเป่า
อุ้ยโหจริงด้วยครับพอดีกล้องหลังผมมันเสียนะครับเลยมองไม่เห็น เกือบไปแล้วนะครับเนี่ยงั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
เออพี่ยาม นี่ก็ จะปีใหม่แล้วนะพี่ปีนี้ได้กลับบ้านไหมเนี่ย
เอ่อ ไม่ได้กลับครับ พอดีว่าที่ออฟฟิศมีแต่ของมีค่านะครับถ้าผมกลับคงไม่มีใครอยู่ดูแลครับ
โอ้โหพี่ ปีแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ได้กลับนะ ไอ้นี่พี่ไม่คิดถึงลูกเมียบ้างเหรอ
คิดถึงครับ แต่ เลิกงานทีไรผมก็คอคุยกันก็พอแล้วครับ
น่าเห็นใจเหมือนกันนะพี่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่
อ้าวคุณซัน
อ้าวหัวหน้าสวัสดีครับ
มาถึงแล้วทำไมไม่รีบทำงานอ่ะฮะมายืนคุยอยู่ได้
อ๋ออ๋อกำลังจะไปแล้วครับหัวหน้าถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากพี่
ลูกค้าก็คอย อ่ะนี่เราอีกคน จ้างมาเป็นรปภนะ ไม่ได้จ้างมายืนคุย ถ้ามีอะไรขึ้นใครรับผิดชอบ
เข้าใจแล้วครับ
นี่
คุณเฟิร์นครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
โอ๊ยขอบคุณค่ะ พี่นี่มีน้ำใจจังเลยนะคะ
อ๋อ คนเราอยู่ในบริษัทเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิครับ
เออพี่ยามนี่จะถึงวันหยุดยาวแล้วอ่ะพี่จะกลับบ้านปะ
แหม คุณเฟิร์นนี่ถามคำถามเดียวกับคุณตันเลยนะครับ แต่ก็คงเหมือนเดิมแล้วครับไม่ได้กลับ ผมก็คงทำได้แค่ส่งตังค์ให้เจ้าตัวเล็กมันนะครับ
แล้วพี่ได้ลองคุยกับหัวหน้าหรือยังอ่ะ หนูว่ามันต่างกันนะกับการที่พี่กลับบ้านแล้วก็ส่งเงินให้อ่ะลองคุยกับหัวหน้าดูไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอากลับไปคิดดูนะครับ ให้วางตรงไหนดีครับ
อ๋อเอาไปข้างบนนะคะพี่
ขออนุญาตครับหัวหน้า
เอา มีอะไรว่ามา
เอ่อคือ
ว่าไงเล่า
เอ่อคือผมขอลาสามวันช่วงหยุดยาวนี้ได้ไหมครับ
อะไรนะ นี่คุณจะลางานเหรอคุณลาแล้วใครจะทำแทน ผมไม่ได้จ้างคนสำรองมาทำงานแทนคุณนะ ยังไงผมก็ลาไม่ได้อะ
เอ่อแต่แต่ว่าหัวหน้าครับ
นี่คุณถ้าคิดจะลาแล้วก็ ผมว่าคุณลาออกไปเลยดีกว่า ไปสิ ไปทำงาน
ครับ
เฮ้ย คนที่ไม่มีอยู่ลาอยู่ได้ คนนู้นก็ลาคนนี้ก็ลา น่ารำคาญจริงๆ
อะไรอะพี่เช็ค หัวหน้าไม่ให้ลาเหรอพี่
นี่วันหยุดแท้ๆ คนอื่นเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วนี่พี่ลาไม่ได้ อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก พี่ชินแล้ว ถ้างั้นพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ครับพี่
ซัน
อืม
หัวหน้าเขาใจร้ายมากเลยเนาะ ดูดิวันหยุดยาวแท้ๆอ่ะกลับไม่ให้พี่ยามเขาลาทั้งๆที่ผ่านมาเขาทำงานมาหลายปีแล้วก็ไม่เคยลาอะไรเลยอ่ะ
อืมก็จริงอ่ะ พูดแล้วก็ สงสารเนาะ
อืม เออซัน
อืม
ซันมีวิธีอะไรที่จะช่วยให้พี่ยามเขาลาได้มั้ง
อืม ฉันว่า ฉันคิดออกแหละ
อะไรนะ นี่พวกเธอจะมาเป็นรปภแทนเหรอ
ใช่ครับหัวหน้าคือผมอยากให้พี่ยามเขาได้กลับบ้านนะครับ
ผมว่าเสียสติไปแล้ว
หัวหน้าไม่เข้าใจหรอกค่ะก็หัวหน้าไม่เคยมีครอบครัวนี่คะ
เฟิร์นแกพูดอะไรของแกวะเดี๋ยวก็ไล่ออกหรอก
เออ เธอรู้ได้ไงว่า ฉันไม่เคยมีครอบครัว
เฟิร์นขอโทษค่ะหัวหน้าที่พูดแบบนั้นนะคะแต่พวกเราอยากให้พี่ยามเขากลับบ้านจริงๆนะคะเขาไม่ได้กลับมาตั้งหลายปีแล้วเขาต้องคิดถึงครอบครัวเขาแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมเห็นด้วยครับ
เอาละ พวกเธอไปทำงานกันละ
เออ ลาก่อนนะหัวหน้า ไปแล้ว เฟิร์นไงก็เจอกันหลังปีใหม่นะ
โอเค
บ๊ายบาย
เจอกัน
เอ้าพี่ยาม ทำไมหน้าตาดูมีความสุขจังเลยพี่มีอะไรอ่ะ
ก็หัวหน้าสิให้พี่ลางานแถมยังให้เงินพิเศษพี่ด้วยนะ
ฮะ ให้ลาแล้ว หัวหน้าให้ลาได้ไงอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอยู่ๆหัวหน้าก็เรียกพี่ไปแล้วก็ให้พี่ลางานได้
เอ้า
แถมยังบอกว่าให้พี่ทิ้งชุดยามไว้ที่ป้อมยามด้วยนะ
เอ้าเหรอพี่
อืม
เออไงก็ดีใจด้วยนะ
เอางั้น งั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับก่อนนะ พี่คิดถึงลูกเมียพี่ที่บ้านมากเลยอะ ฮัลโหลเดี๋ยวพี่กำลังกลับแล้วนะ
โชคดีพี่ เฮ้ยเฟิร์น แต่ตอนนั้นพี่ยามบอกว่าหาคนแทนไม่ได้นี่
นั่นดิไม่รู้อย่าไปสนใจเลย
อ่ะเออไงก็ไว้เจอกันนะ
ไปละ
อืม ได้ลางานเฉย
ฉันเข้าใจดี ว่าการคิดถึงครอบครัวนะ มันเป็นยังไง ขอบคุณนะ ที่ช่วยเตือนสติฉัน